สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า เราอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่หก การเขียนโปรแกรม เรื่องการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ เริ่มจากมนุษย์ ใช้ภาษาระดับสูง เขียนคำสั่งเพื่อสั่งงาน ตัวแปลภาษา แปลงคำสั่งที่เป็นภาษาเครื่องให้คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เข้าใจและปฏิบัติตามคำสั่งค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วยองค์ประกอบพื้นฐาน ห้า หน่วยได้แก่ หนึ่ง หน่วยนำเข้า รับคำสั่งข้อมูลจากผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลกลาง สอง หน่วยประมวลผลกลาง ทำหน้าที่เปรียบเสมือนสมองของคอมพิวเตอร์ โดยจะคอยประมวลผลคำสั่งและทำงานประสานกับหน่วยอื่นๆ สาม หน่วยความจำหลัก ทำหน้าที่เก็บข้อมูลชุดคำสั่ง หรือโปรแกรมต่างๆที่คอมพิวเตอร์กำลังประมวลผล และยังเป็นที่พักของข้อมูลระหว่างที่หน่วยประมวลผลกลางกำลังประมวลผลอยู่ สี่ หน่วยความจำรอง ทำหน้าที่เก็บข้อมูล หรือสำรองข้อมูลแบบถาวรบนคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลดังกล่าว เช่น ฮาร์ดดิสก์ ซี ดี รอม แฟลชไดรฟ์ ห้า หน่วยแสดงผล ทำหน้าที่แสดงผล หรือส่งออกข้อมูลที่ได้จากการประมวลผลของหน่วยประมวลผลกลาง ให้ผู้ใช้คอมพิวเตอร์ได้รับทราบ กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งลงไปในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ